สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโอจะมารีวิวป้ายแกะสลักหินแกรนิตให้ทุกท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งวันนี้เราทำเสร็จไปเรียบร้อยทั้งหมดสี่ ซึ่งวันนี้นะคะเราทำเสร็จไปเรียบร้อยทั้งหมดสี่ชุดนะคะจริงๆแล้วลูกค้าสั่งไว้มากกว่านี้นะคะลูกค้าที่สั่งไว้เนี่ยคือนำไปบริจาควัดที่ ศรัทธาหรือว่าวัดต่างๆที่นับถือนั่นเองนะนี่อะตอนนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยมีอยู่สี่ป้ายแต่ว่าเป็นสามคาถาเนาะโอจะให้ชมแต่ละป้ายเลยนี่อย่างป้ายนี้นะคะเป็นคาถาบูชานะคะพญานาคเก้าตระกูล นี่ บทสวดแต่ละคาถาก็แตกต่างกันไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาพญานาคเก้าตระกูล แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นคาถาบูชาพระแม่คงคา นี่เลย แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นคาถาบูชาพระแม่ธรณีนะคะ แต่ละป้ายก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ชมหน้าตาก่อนเนาะนี่ ขนาดป้ายนะคะความสูงสามสิบเซนแล้วก็ความยาวเนี่ยยาวตรงนี้นะคะหกสิบเซนค่ะนี่อ่า ราคานะคะสำหรับฐานที่เป็นฐานสองชั้นแบบนี้ราคา สองพันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งชุดนะคะเราก็จะทำให้ลูกค้านะคะก็จะเป็นอ่าแกะสลักลึกลงไปในเนื้อหินลงด้วยสีทองแบบนี้เลย แล้วก็เขียนบทสวดคาถาต่างๆตามที่ลูกค้าต้องการนะคะนี่จะประมาณนี้เลย นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสี่ในหนึ่ง หนึ่งในสี่นะคะนี่เห็นไหม เรากัดเนื้อหินลึกลงไปนะไม่ใช่ว่าเป็นแบบว่าแปะสติกเกอร์หรือว่าเป็นการแบบอาทาสีทับนะคะนี่ กัดลึกลงไปในเนื้อหินในเนื้อหินนะคะอ่ะโดยเราจะใช้เครื่องยิงทรายนะคะ แผ่นสีดำๆที่ทุกท่านเห็นนะคะก็คือหินแกรนิตซึ่งจะแข็งแรงแข็งแกร่งมากแล้วก็เงางามมากๆนะคะนี่แทบจะเห็นตัวเราเลยเห็นไหมคะเงามากเลย หินแกรนิตนี้นะคะมีชื่อว่าดำอินเดียนะคะความหนาของหินก็มาตรฐานทั่วไปนะคะ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด มิลนะคะหรือว่าจะเรียกง่ายๆก็คือเกือบๆสองเซนนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะจะเรียกว่าด้านหลังของ ป้ายนะคะนี่ด้านหลังป้ายก็จะเป็นสีดำพื้นๆนะคะไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้โอให้ชมฐานก่อนเนาะ ฐานสองชั้นแบบนี้นะคะ อ่ะขนาดตามที่โอบอกคือ สองพันแปดร้อย บาท แต่เดี๋ยวจะให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะอีกฐานหนึ่งคือราคา สองพันห้าร้อย บาทแต่ขนาดป้ายเท่ากันเพียงแต่แค่ฐานแตกต่างกันไปนะคะนี่ ค่ะ ท่านไหนสนใจอยากจะทำป้ายแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ทางร้านเรานะคะตำแหน่งตำแหน่งร้านของเรานะคะ อยู่ที่คลองเจ็ดธัญบุรีนะคะอ่ะ สามารถสั่งป้ายผ่านออนไลน์ได้นะคะ เรามีบริการส่งทั่วประเทศค่ะ แต่ว่าค่าส่งไม่รวมกับค่าป้ายนะคะ หรือว่าจะมารับหน้าร้านก็ยินดีค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ย เราส่งมาทาง ไลน์ ไว้ได้เลยนะคะ ส่วน ไอ ดี ไลน์ เนี่ยจะแปะไว้หน้าคลิปนี้ ส่วน ไอ ดี ไลน์ เนี่ยจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ไว้ให้นะคะอ่ะ อันนี้ก็สำหรับภาพ ป้ายราคา สองพันแปดร้อย บาท เป็นฐานสองชั้นแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวโอจะพาทุกท่านชมป้ายขนาดเท่ากัน แต่ว่าราคา สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งแตกต่างที่ขาตั้งหรือว่าฐานรองรับตรงนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ไปชมกันค่ะ อ่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ป้ายขนาดเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าลักษณะขาตั้งหรือว่าฐานเป็นแบบนี้แบบพิงด้านหลังอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แตกต่าง กันที่ฐานด้านล่างสองชั้นกับขาตั้ง สองขาด้านหลังนะคะนี่อ่ะอย่างป้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายคาถาเท้าฮิรันพญาศูนย์ นี่ประมาณนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ ก็คือว่าป้ายเหมือนกันแต่ว่าฐานแตกต่างกันไปเท่านั้นเองนี่ อย่างนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าขนาดป้ายใหญ่ราคาก็ใหญ่ตามเนาะขนาดนี้ก็คือมาตรฐานราคาอย่างที่แจ้งไป ถ้าไหนสนใจหรือว่าอยากจะสอบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเราได้ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งลืมบอกไปนะคะ ถ้าไหนที่อยากจะสั่งซื้อหรือว่าสั่งทำป้ายนะคะ เราก็สามารถใส่ชื่อของเราได้ อันนี้ให้ดูเพียงตัวอย่างนะคะ ผู้สร้างถวายนะคะ ก็จะเป็นชื่อของเราและครอบครัว แล้วก็เขียนวงเล็บข้างหลังว่าผู้สร้างถวายก็ได้นะคะ ให้มีชื่อของเราหรือว่าครอบครัวของเราติดอยู่ด้วย ลักษณะและราคาของป้ายก็ประมาณนี้เลยค่ะ